สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆเครือข่ายผู้ปกครองบุคคลออทิสติกแล้วก็มิตรสหายนะครับที่ทำงานร่วมมือกันในการช่วยเหลือเด็กออทิสติกและคนพิการทุกประเภทนะครับในปี 2565 นะครับก็ขออำนวยพรนะครับให้ทุกท่านนะครับมีความสุข นะครับมีสุขภาพกายใจแล้วก็ความคิดที่มั่นคงแล้วก็สามารถที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าเพื่อร่วมกันสร้าง สิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับ ในปี 64 ที่ผ่านมานะครับก็มีความท้าทายหลายเรื่องนะครับที่พวกเราผนึกกำลังกันแล้วก็ได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมไว้หลายเรื่องหลายประเด็นนะครับก็อยากให้พวกเรา สานต่อก่อความดี เหล่านี้นะครับเพื่อประโยชน์ของคนพิการของบุคคลออทิสติกของครอบครัวแล้วก็เครือข่ายพวกเราที่เป็นองค์กรภาคประชาสังคมนะครับขอพรปีใหม่ จงส่งไปถึงทุกท่านจากใจพวกเราที่ทำงาน ด้วยกันนะครับในเครือข่ายของมูลนิธิออทิสติกไทย สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยและสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยครับสวัสดีปีใหม่ครับ